สวัสดีครับได้ GPS Tracker นะครับ จาก Gearbest มา รีวิวให้ ดูตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ย ราคาแค่พัน นิดๆครับ ประมาณพันสองพันสามครับ นะครับ แกะกล่องมา ก็จะมีตัว GPS Tracker นะครับ ก็ไซส์ เล็กนิดเดียวครับ เป็น รูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้าห้อยคอก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เราสามารถเอาไปติด ห้อยคอ สุนัข ห้อย จักรยานติดไว้ในรถหรือ ติดตัวเด็กนะครับ อันนี้จะสาสามารถใส่ซิม อ่าเป็นไมโครซิมนะครับ ใส่ซิมเนี่ย ก็เพื่อที่จะให้ ได้รับสัญญาณนะครับ ตอนที่อยู่ใน ตัวอาคารนะครับ ที่ไม่สามารถที่จะรับ GPS ได้ก็จะ ส่ง พิกัด ไปให้ทาง จี พี อาร์ เอส แทนนะครับ
โทรเข้าไปเบอร์ในซิมที่ใส่ไว้ สนทนากันได้นะครับ แต่โทรออกไม่ได้ครับ
นอกจากตัว GPS Tracker ก็ มีอะไรบ้าง ก็จะมีสายนะครับ ยู เอส บี Micro ยู เอส บี นะครับ เป็นสายแบนๆนะครับ แล้วก็ตัว คู่มือการใช้งานครับ ก็จะมีภาษาอังกฤษนะครับ คู่มือการใช้งาน ภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกที แล้วก็มีครีมอ้าว เหมือนกับครีมครีมถอนขนนะครับ ที่ก็ให้ตัวนี้มาเพราะว่า เจ้าตัว tracker เนี่ย เวลาใส่ซิมนะมันจะใส่ ลำบากมันเล็ก ก็เลยให้ครีมตัวนี้มาด้วยครับ นะครับ อย่างตรงนี้ เป็นช่องเสียบชาร์จแบตนะครับ ไมโคร ยู เอส บี อันนี้เป็นช่อง เสียงนะครับ อันนี้เป็นที่ใส่ซิมนะครับ มันเล็กมาก เล็กแล้วก็ลึกลงไปนะครับ ลึกลงไป เวลาใส่ซิมเนี่ยก็เลยต้องอาศัย ครีม ในการ คีบ ซิมใส่เข้าไปนะครับ ก็ให้มาเท่านี้นะครับอุปกรณ์ไม่มีอะไรแล้วมีเท่านี้จริงๆ ดูไซส์ของไอ้เจ้า tracker ตัวนี้นะครับ ไซส์มันก็ใหญ่กว่าเหรียญสิบนิดเดียว ความหนา ซิมการ์ดที่ที่รองรับก็น่าจะรองรับทุกระบบในในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่า เอ่อ เอ่อ จี เอส เอ็ม นะครับ แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ GPS เนี่ยเอ่อใช้ชิปของ เอ็ม ที เค นะครับ สามสามสามเจ็ด นะครับ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ศูนย์ กิโลนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเปิดนะครับ กดค้างไว้มันก็จะเปิด อ่า ตัวนี้ครับ ไฟอยู่ด้านนี้ อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ซิมเข้าไปนะครับ
ถ้าใส่ซิมจะไม่มีไฟกระพริบนะครับ
คลิปนี้จะมาเป็นการใช้งานนะครับ ของเจ้า GPS Tracker ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมใส่ซิมการ์ดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซิมที่ใส่เนี่ยเป็น เอ เอส ครับ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามนี้ครับ ก็เวลาถ้าใส่แล้วเปิดเครื่องเนี่ย มันจะไม่มี ไฟสถานะอะไรขึ้นนะครับ อันนี้เราจะมาลองดู emergency call นะครับ คือโทรฉุกเฉิน เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถจะโทรออกจากตัวเครื่องของมันเอง ไปยังเบอร์ ฉุกเฉินที่เราตั้งไว้นะครับ โดยการกดปุ่ม power ตัวนี้นะครับ ค้างไว้ ห้า วินาทีนะครับ ลองดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไฟจะติดนะครับ แล้วก็เนี่ย มันก็จะโทรไปเบอร์ ตามที่เราตั้งไว้นะครับ อ่า ถ้าวางสายก็กด ปุ่มนี้อีกรอบหนึ่ง ก็วางสายครับ นี่คือคุณสมบัติของเอ่อโทรออกฉุกเฉินนะครับ Emergency Call ต่อไปก็ เป็นตัวนี้ครับ โหลดได้จาก คิว อาร์ Code ที่เขาให้มานะครับ ในคู่มือนะครับ ก็สามารถล็อกอิน ตัวแรกใส่ ไอ ดี ของ GPS Tracker ที่เราได้มาก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ password default ก็คือของ password ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ แล้วเราก็ล็อกอินเข้าไป พอล็อกอินเข้าไปก็จะแดงก็จะแสดงเนี่ยครับ ตัวเนี้ย ของผมก็คือ เอ่อ เอ เก้า เก้า แปด เก้า สาม หนึ่ง เนี่ยนะครับ แล้วมีแบตเตอรี่อยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเมนูต่างๆนะครับ Live Tracking ก็คือ เราสามารถเช็คได้ว่าตัวตอนเนี้ย ไอ้เจ้า GPS Tracker ของเราอยู่ตรงไหน ตำแหน่งไหนนะครับ ห่างจาก ห่างจากตัวโทรศัพท์ของเรามากน้อยขนาดไหนนะครับ สามารถกดดูได้ว่าตอนนี้โทรศัพท์อยู่นี่ ตัว GPS อยู่นี่นะครับ ห่างกันขนาดไหน ก็จะอาจจะมีค่าคลาดเคลื่อนนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้คือใน โหมดของ Live Tracking นะครับ ก็ Footprint Footprint ก็คือเหมือนกับตามรอยเท้านะครับ ดูว่า เอ่อ ไอ้เจ้า GPS Tracker เนี่ยมันไปไหนมาบ้างนะครับ อย่างเมื่อวานนะสมมตินะครับ เราก็ search ของเมื่อวาน แล้วก็เรามาเลื่อนดูตรงนี้ครับ ว่ามันไปไหนเวลาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ปรับ speed ได้นะครับ ว่าให้มันเร็วช้าขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เวลานี้อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับ คือ track ได้หมดเลยนะครับ โอเค เมนูต่อไปก็คือ geofence geofence นี่คืออะไร คือ อ่า เราเหมือนกับเรากำหนดขอบเขตครับ ว่า อ่า เราขีดเส้นให้ว่า ร้อยเมตรเนี่ย เราขีดเส้นให้ร้อยเมตร ในรัศมีหนึ่งร้อยเมตรเนี่ย ถ้า อ่า เจ้า GPS Tracker ตัวนี้ออกจากรัศมีร้อยเมตรที่เราขีดไว้เนี่ย มันจะส่ง อ่า สัญญาณไปเตือนโทรศัพท์เราครับว่า ตอนนี้เจ้า GPS Tracker นี้ออกนอกขอบเขตที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ ก็ geofence เนี่ยเราสามารถระบุได้ว่า อ่า เราตั้งตรงนี้ สมมติว่าผมตั้งตรงนี้นะครับ GPS อยู่นี้ แล้วเราก็สามารถ อันนี้ย่อขยายนะครับ อ่า เราสามารถกำหนดตรงนี้ครับ ว่าจะเอาขอบเขตรัศมีเท่าไหร่ อันนี้ก็ขึ้นไปเป็นสองร้อยเมตรแล้วครับ สาม สามร้อยเมตร นะครับ เป็นสามร้อยเมตร ถ้าเราได้เราก็ตั้งชื่อแล้วก็ save อ่า กด save เลยก็ได้ อ่า ยังต้องต้องใส่ชื่อก่อน แล้วก็ save ครับ อ่า ตอนนี้พอเจ้า อ่า tracker ตัวนี้ออกนอกขอบเขตเนี่ย มันก็จะเตือนเข้ามาใน เอ่อ สมาร์ทโฟนของเราครับ ต่อไปเป็นเมนู Setting นะครับ ก็จะมี เอ่อ Working Mode นะครับ สามารถตั้งเวลาได้ว่าเราจะ track อ่า กี่นาทีนะครับ มีให้ตั้งหนึ่งนาทีสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เอาละเอียดละเอียดก็หนึ่งนาที Admin Number นะครับ ก็เราสามารถใส่เบอร์ เราก็ใส่เบอร์โทรของเราเข้าไปนะครับ เอ่อ Admin Number เนี่ย ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่รับการแจ้งเตือนทั้งหมดจากเจ้า เอ่อ GPS Tracker นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ แบตหมด หรือ ข้อความเตือนอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมาที่ admin number นี่นะครับ emergency call ก็คือ อตอนถ้าเรากดปุ่มนะครับ มันจะไปมันจะโทรหานะครับ โดยจะโทรหาเบอร์แรกก่อนนะครับ เราสามารถ add ไปสองเบอร์ เบอร์แรกกับเบอร์ที่สองนะครับ สามารถใส่สองเบอร์ได้นะครับ emergency call white list เราสามารถตั้งได้ครับว่า จะให้ รับสายเฉพาะเบอร์ตามตามที่เรา add เข้าไปครับ มีสามารถตั้งได้ห้าเบอร์ครับ ต่อไปเป็น voice monitoring นะครับ เอ่อเอ่อเบอร์นี้เนี่ยคือมันจะอนุญาตให้ เบอร์นี้โทรเข้ามาเพื่อฟังเสียง รับสายอัตโนมัติและฟังเสียงจากเจ้า GPS Tracker นะครับ ห้ามรบกวนครับ สามารถตั้งเวลาเริ่มเวลา จบได้นะครับ language and time zone ก็คือตั้งภาษา แล้วก็ time zone นะครับ ก็มีภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับ Remote shutdown ก็คือสั่งให้ปิดเครื่อง GPS Tracker นะครับ แล้วก็มี about device ต่างๆ ที่เราเซตตั้งค่าไว้นะครับ Password นะครับ ตัวนี้แนะนำให้ เราเปลี่ยน password ตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆนะครับ คือ default มันเนี่ย มันจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหมือนกันทุกเครื่องนะครับ แล้วก็มาตั้งใหม่ไม่งั้นเดี๋ยว คนอื่นจะมา track ข้อมูลของเราไป แต่ที่เราจะได้ track ตัวเองนะครับ Message ก็จะเป็นข้อ มี message ต่างๆที่มันส่งมาให้เรา alarm ก็การเตือนทั้งหลายแหล่นะครับ ว่าตั้งให้มัน เปิดเตือน เปิดเสียง เปิดสั่นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ introduction ก็คือ อวิธีการใช้งาน เหมือนกับเป็นนวดนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหน แล้วก็ exit ก็คือออกจากแอปนี้นะครับ แค่นั้นเองครับ ก็คงประมาณนี้ครับ